สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการสร้างตัวอย่างไปแล้วนะคะ มาในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับการมาสนะคะ ก็คือการตัดเอาขอบเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะ โดยเราจะเริ่มตรงที่ไปคลิกที่ Product ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ Raster นะคะ มาที่ Mask นะคะ แล้วก็มาที่ Land and Sea นะคะ ตัวแรก คลิกเลยค่ะ ก็จะแสดงหน้านี้มาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Save นะคะ ต่อมานะคะ มาดูที่ Processing Parameter นะคะ เราจะมาติ๊กตรงที่ Use Vector as Mask นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเลือกพื้นที่ศึกษานะคะ ก็คือขอบเขตตำบลของเรานะคะ แล้วก็ทำการรันเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ เราจะได้เป็นภาพนี้ออกมานะคะ ต่อมาเราจะทำการ reprojection นะคะ โดยให้เราไปคลิกที่ไฟล์ล่าสุดนะคะ ไปที่ raster มาที่ geometric เลือก reprojection ตรงนี้นะคะ มาที่ projection parameter นะคะสำหรับ projection นะคะ เราจะเลือกเป็น geographic lat long WGS 84 นะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็น UTM ก็ได้นะคะ แล้วก็รันได้เลยค่ะ เราก็จะได้เป็น Product อันนี้ออกมานะคะ ที่เราทำการ mask แล้วก็ reprojection ไปแล้ว ต่อมานะคะ เราจะมาทำการเซฟไฟล์นี้แล้วก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการจำแนก โดยให้ไปที่ไฟล์ล่าสุดนะคะ ไฟล์ล่าสุดที่เราได้ทำการ subset mask resampling แล้วก็ reprojected ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ ให้ไปที่ raster นะคะ เลือกที่ classification นะคะ supervise แล้วก็มาที่ Random Forest นะคะ โดยเราจะทำการ add ไฟล์นะคะ ให้เข้ามาเพื่อที่ว่าจะทำการจำแนกนะคะ โดยไฟล์ที่ใช้ก็จะเป็นไฟล์ล่าสุดที่เซฟไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดจะ add ไฟล์ก็คือกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้หน้านี้ออกมา แล้วเราก็เลือกไฟล์เมื่อกี้ค่ะที่เราเซฟเอาไว้ แล้วเราก็โอเคค่ะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Random Forest ช่องที่ 2 นะคะ มาที่ number of tree นะคะ เราจะให้เป็น 100 นะคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะคะ ต่อมามาดูที่ training vector นะคะ คือเราจะเลือกทุกคานนะคะ ยกเว้นพื้นที่ที่เราจะศึกษา ต่อมามาดูที่ band นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะทำการเลือกทุก band เลยนะคะ เมื่อเลือกทุก band แล้วให้เราไปไว้นะคะ อันนี้เราจะทำการตั้งชื่อแล้วก็เลือกเป็นพื้นที่เก็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรันได้เลยนะคะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปิดได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้ออกมานะคะ เรามาลองมาดูที่แบนนะคะ ก็จะเป็นการจำแนกนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าความเชื่อมั่น เราลองเปิดดูค่ะ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โดยจะมีภาพใหญ่ๆซ้อนอยู่ข้างหลังนะคะ เราก็ต้องไปทำการ mask อีกรอบนะคะ โดยให้เลือกที่ Product อันล่าสุดนะคะ ไปที่ Raster มาที่ Mask แล้วก็เลือกเป็น Land and Sea นะคะ แล้วเรามาดูที่ Processing Parameter นะคะ เราจะมาติ๊กตรง Use Vector อันนี้เราจะเลือกเป็นพื้นที่ที่เราศึกษานะคะ แล้วเราก็ทำการรันเลยค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็นอันนี้นะคะ เราลองมาดูที่แบนนะคะ ก็จะมีการจำแนกแล้วก็ค่าความเชื่อมั่นนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดกันค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดการจำแนกดูนะคะ ก็จะได้เป็นขอบเขตของตำบลของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนสีกันดูนะคะ ว้าว Urban บาซอเมื่อเปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งพื้นที่อันนี้มันใกล้กับเมืองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่าความเชื่อมั่นกันนะคะ สำหรับอันนี้จะเป็นในส่วนของค่าความเชื่อมั่นนะคะ ก็คือถ้าเป็นสีน้ำเงินอันนี้แสดงว่าค่าความเชื่อมั่นสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงสีแดงอันนี้ แสดงว่าค่าความเชื่อมั่นต่ำนะคะ ซึ่งปัญหาในส่วนนี้นะคะ ก็เกิดจากการไตอาจจะผิดพลาด เวลาไตอะค่ะ อาจจะไปซ้อนทับกับพื้นที่อย่างนาข้าวหรือว่าน้ำเลยทำให้ค่าสีอะค่ะ มันมีความต่างจากค่าความเป็นจริง ซึ่งการแก้ปัญหานะคะก็คือเราก็อาจจะกลับไปไตใหม่แล้วทำการรีใหม่นะคะ เหมือนขั้นตอนที่ทำมานะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ